สวัสดีครับ ผมพามาชมเจ้าแดงนะครับ ตัวนี้จะมีขนขวัญนะครับ จะมีขวัญอยู่ตรงอกนะครับ แล้วก็จะริวทิวขึ้นมานะครับ ทิวขึ้นมาก็จะมาเป็นขวัญอยู่ตรงข้างหูนะครับ ในจุดนี้นะครับคือขวัญนะฮะแล้วก็ไม่ได้มีข้างเดียวนะครับ ขวัญนี้จะมีริวแบบนี้นะครับ ขึ้นไปอีกข้างนึงนะครับ เหมือนกันเลยเนี่ยครับอ่าริวทิวขึ้นมาแล้วก็นะครับ มาเป็นขวัญอยู่ตรงนี้นะครับ ตำแหน่งสองข้างนะครับ ตรงกันเลยนะครับก็มันไม่ได้เป็นเอกลักษณ์หรือไม่ได้เป็นจุดอะไรของไทยหลังอานนะครับ แต่ว่ามันเป็นสิ่งที่สวยงามนะครับ ที่ธรรมชาติสร้างขึ้นมานะครับ แล้วก็หาได้ยากนะครับ น้อยตัวที่จะมีขวัญแบบนี้นะครับ แล้วไม่ได้มีข้างเดียวนะครับ เป็นสองฝั่งตรงกันนะครับ แล้วก็ขวัญอยู่ตรงหน้าอกนะครับ อันนี้คืออานของเขานะครับ ก็หาชมได้ยากนะครับ สุนัขที่มีขวัญตรงกันแบบนี้นะครับ อยู่ทัดหูสวยงามนะครับ โอเคครับ